โยนไปที่มันอะ โอ้
ว้าว
มันกินอะไรอะ มันจะกินปลาหรือมันจะกินขนมปัง
แม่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 
ปลาหนีหมดแล้ว ดู
ไม่
มารยาทไม่มีเลยโอ้โหสาให้ดีๆกินดีๆในมุมมามาเกิน
ไม่กินอ่ะ
โยนให้มันอีกทีแจ้งอันนี้
ถึงจะโดนให้โยนหัวมันนู่น
มันจะกินปลาหรือเปล่า
ปลาไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อืม
วรนุช นุช
ตอนโยนให้มันที
นู่นปลาไปนู่นหมดเลยเห็นปะ
อูอีอีอาอีอูอีอูอีอาอี
มันอยู่นู่นนะ ไม่โยนแค่นี้
ไปไม่
โยนไม่ถึงอ่ะ
ไม่มีปลามากล้ากินขนมปังเลย
หน้าเหมือนยูสุเลยอ่ะ
มันคิดว่าเป็นปลามั้งน่ะ เพราะมันก็คาอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่โดนหน้ามันดิ
อีวรนุชมึงนี่นิสัยเสียมาก
หนอน
สมชื่อจังเลย
สัตว์ประหลาดจริงๆ
ไม่ดูที่น้องโยน
ไม่มีปลาตัวไหนกล้าเข้ามากินเลย
ออกไปนู่นหมดแล้วปลา
ไม่ให้มันพุ่งขึ้นมา
เอาหิน
ตีไง ไม่กลัวคนด้วยเนี่ยคนก็ยืนอยู่เนี่ย
มันจะกินได้ไหม อะไรวะนั่นน่ะ
ปลาไม่ขึ้นให้มันเลย
มึงอย่ามาบุ๊บตรงนี้นะ วรนุชนี่ ตัวเท่าบ้านเราไหมเนี่ย
ที่นี่ใหญ่กว่า
โยนมันเหรอ คลิปปิวไปนู่นเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมมาหมดอะไรตอนนี้อ่ะ
หมดแล้ว
อืม
เงียบเลยเจอวรนุชเข้าไป
ไปให้ฝั่งนู้นไหมอ่ะ
ไปไหน
อืม
หมดแล้วขนมปังหมดแล้ววรนุชมา
ปลาไปหมดเลยวรนุชมึง มันจะกินปลาใหญ่เลยนะน่ะ
โน้ต โน้ต
ไปแล้วแม่สรุปมันมาโผล่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเจอตัวใหญ่กิน
ดูที่มันจะเอาปลากินนะ ปลามีตั้งเยอะตั้งแยะมีปัญญาปลาคาร์ฟกูละกินหมดบ่อ ต้องมาเอียงคอมองเลยก็อดซิลล่า
มีฟังด้วย
หน้าหนาวปีนี้
มันที่จะขึ้น
ไปแล้ว ปลาไปหมดเลย ไปเลยนะ